สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเปิดอ่า unbox กล่องอ่า Battle of talingchan นะครับ BT ศูนย์ ห้า นะครับ Culture Shock นะครับอ่าตอนนี้ก็เป็นกล่อง booster ที่ ห้า แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดดูกันนะครับว่าจะได้อะไรบ้างก็ในหนึ่งกล่องมันก็จะมีอันนี้ก็จะมาเปิด สอง กล่องนะครับ ในหนึ่งกล่องจะมี Paper Rare อ่ามีทั้งหมด เก้าสิบสอง แบบ มี Paper Rare หนึ่ง แบบ Cardboard Rare หนึ่ง แบบ Secret Rare สิบห้า แบบ Ultra Rare สิบ แบบ Super Rare สิบสอง แบบ Rare สิบแปด แบบ Common สามสิบห้า แบบ หนึ่งกล่องสุ่มการันตี Secret Rare หนึ่ง แบบนะครับ อ่าโอเค มาเปิดดูกัน ตอนนี้ก็ คนก็เริ่มเล่นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่า เดี๋ยวมาเปิดดูกัน ช่องไม่ได้ลงคลิปนานเลยครับ พอดีมีลูก เพิ่งจะได้กลับมาเล่นนะครับ แต่ว่าก็ก็เล่นเปลี่ยนการ์ดเล่นแล้วนะครับ ไม่ได้เล่นการ์ดเดิมแล้วอ่ะ มาดูกัน บอลแตก ตัวยืน ของขวัญที่เมียทิ้งไว้ให้ พระคุ้มครอง น้องนาวชูวันชัย โอเค ผมจะไม่อ่านเทคนะครับ ไว้ stop อ่านกันเราเองเนาะเพื่อความรวดเร็วเหน็บกินมือ หมาชาไทย ฮึบ เจ๊หมวย โคลัมบัสนักท่องเรือ แต่เขาว่าเกลือกันนะบล็อกนี้ไม่รู้ยังไง เดี๋ยวต้องมารอดู เสื้อคลุม ดาบศักดิ์สิทธิ์อารอนได กระเป๋าเครื่องบินซูเปอร์แอร์ทรายดูด แมวน้ำมะลิ ตัวเสกที่ผมอยากได้ เอ่อ ผมอยากได้เจค ผมอยากได้เจคนักฆ่ามือเก๋า ตัวหน้ากล่องจอห์นวิกครับ หมาเครื่องบินซูเปอร์แอร์ อ่านี่ lifeguard ไม่นะอูด ไม่นะไมเกรน ผู้โดยสารซูเปอร์แอร์ โอ้นีโม ยู อาร์ ออกแล้วนะครับ โอ้ทำไมต้องเป็นนีโมไม่อยากได้เลยนีโมนรกสเลเยอร์ ไม่อยากได้เลย อยากได้เจค หรือเฮล่า เออ หรือเครื่องบินก็ได้ เครื่องบินซูเปอร์แอร์ ไม่อยากได้เลยนีโม ยู อาร์ กล่องหนึ่งรู้สึกจะมีสองใบ แล้วก็ อ่า super rare เอส อาร์ สามใบ ส่วน rare ก็เหมือนการันตีทุกซอง นี่อันนี้ rare มนุษย์ดัดแปลง rare จะเป็นขอบทองครับ กรอบทองเฉยๆ ถ้า ยู อาร์ จะเป็นฟอยล์แล้วก็กรอบทอง มา วีรชนชีวภาพ ทิสตัน อัศวินแห่งความแม่นยำ นินจาไร้นาม เทพลักษ์งมขวาน มีมิผู้ล่วงหล่น คือบล็อกนี้ใบใช้มันเยอะนะครับ แต่ไม่รู้เนี่ยไอ้ใบใบ ยู อาร์ เอส อาร์ ไร้ประโยชน์มันก็เยอะเหมือนกัน งอซอรัส หมาแพนดี้ นี่พวกพวกการ์ด normal เนี่ยใช้นั้นเลย โอ้ เอส อาร์ มาแล้ว กรุงลงกา เยี่ยมเลย ลงกาคอร์ปอเรชั่น ใส่ซองก่อน ลงกาคอร์ปอเรชั่น โอเค เอส อาร์ มาแล้ว ถ้าก็เหลือ เอส อาร์ อีกสอง ขอเครื่องบินแล้วกัน หรือเฮล่าก็ได้ ฮอตโซน อยากได้ฮอตโซน ของเสริมภาษาโอ้ เฟย่า คือผมเปิดก่อนหน้านี้ไปสองกล่อง <laughs> ผมได้เฟย่าไปแล้ว ให้ผมเปิดก่อนหน้านี้เป็นสามกล่องมั้ง ผมได้เฟย่าไปแล้วสามใบ นี้ใบที่สี่ ก็ดี ก็ถือว่าเป็นใบใช้ ง่วงมากก็ไปนอน ของขวัญที่เมียทิ้งไว้ให้ จัมสแกร์ บอสทุเรียน บุญฮิว โอเค ไปต่อ บอลแตก หมาชาไทย ตัวยืน เจ๊หมวย อีไซเคิล เสกไปมาที พระคุ้มครอง ซูเปอร์แอร์ ซีธัญญาน ไมเกรนไม่ ผมก็ไม่เข้าใจว่าจะเสริมไมเกรนอะไรนักหนา มันก็เก่งอยู่แล้ว เก่งจนแบบ <sighs> ทัศนัยสั่ง โปรดิวเซอร์มือทอง เสริมไอดอล ผู้โดยสารสายดูด จ่ายุทธแทงเลนเจอร์ ไมนาอูด วานอนช่องแชท วีรชนชีวภาพ ไม่นะไมเกรน นินจาไร้น้ำ ไม่นะมิมิจัง โอ้โห เป็นตัวที่ผมไม่อยากได้ที่สุดเลย จาบับวาเนี่ย เอามาเพื่อ สอดแนมห้าใบ เลือกการ์ดอวตารมนุษย์หนึ่งใบ จะนำการ์ดที่เหลือเรียงแล้วนำไปไว้ใต้เด็ก ไว้เล่นกับกดล้านเหรอ แต่คือ มันเก่งเหรอ เอาเล่นกับความจริงได้อยู่มั้ง ไม่อยากได้เลยอะ เกลือ กล่องนี้เกลือ แล้วผมได้จาบ๊อบวาทุกกล่องเลยที่เปิดมาก่อนหน้าเนี่ย คุณเชิดชัย รถถัง ทิสตัน รับซื้อของโจร ชุบ วานอนแบงค์ โอเค จาบับวา เอามาทำไม งูมาก็ไปนอนหมาแพนดี้ จำสแกร์ เออ มาเฮล่า โอเค อย่างนี้ค่อยโอเคหน่อย อยากลองเล่นดูนะ ผมว่าน่า น่าจะ น่าจะเล่นได้ น่าจะเก่งอยู่ เฮล่า โอเค เสกยังไม่มาเลย เสกมาซองสุดท้ายเลยเหรอ ตัวยืน ปรมาจารย์หลี power บวกหนึ่ง พระคุ้มครอง ของขวัญที่เมียทิ้งไว้ให้ เหน็บกินมือ วัตถุเรียน สหายหุ่นผู้กล้าโฟเบีย ก็จ่าบ๊อบวาม คิดจะท้อ เอาเซ็กได้อะไรมาดูกันกล่องนี้ เดี๋ยวอีกกล่องผมขอไปเปิด คลิปหน้าแล้วกัน เพราะว่าคลิปนี้ไม่ทันละ พอดีมีธุระต่อนะครับ ชุบ ไม่ เกลือ ไม่อยากได้เลย ผมไม่ได้เล่นเด็กเป็ด ผมไม่อยากได้เลย เตรียมโลขาย โอเค อ่ะ วันนี้ก็ลาไปเท่านี้ก่อนครับ ผลประกอบการคือเจ๊งยับ อ่ะ มาดู ผมได้ ยู อาร์ สองใบคือ นีโม่ ซึ่งผมไม่อยากได้ กับเฮล่า อันนี้อยากได้ ส่วน เอส อาร์ คือได้จาบับวา เฟย่า อันนี้ก็โอเค กรุงลงกาโอเค ส่วนเซก โอ้ ผมไม่ได้เล่นเปรตอ่ะ อ่ะ งั้นวันนี้ลาไปเท่านี้ก่อนครับ ผลประกอบการเจ๊งยับ นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดู คือ คือเมื่อวานเปิดไปแล้ว สามกล่องมั้ง สามกล่องอ่ะ กล่องหนึ่งก็ได้ อันนี้ลุงไนท์ ราชาวานอน อันนี้โอเคอยู่ อ่า แล้วก็ได้ฮอตโซนมา ก็โอเคนะ เพราะผม ผมใช้เล่นรถถัง แล้วก็ได้ เอ่อผู้เจริญนายอ่าอันนี้ก็ก็โอเค ผมก็อยากได้อยู่ อ่า แต่อันนี้คือ <laughs> อะไรเนี้ย อ่ะโอเค ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ